ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับคุณครูจุฑามาศไทยสุชาตินะคะ เรามาพบกันใน อี พี ที่ ยี่สิบหก กันแล้วนะคะ ในการแต่งบทร้อยกรองโคลงสี่สุภาพ ซึ่งเป็นตอนที่สามนะคะ ตอนสุดท้ายสำหรับเนื้อเรื่องของการแต่งโคลงสี่สุภาพนั่นเองค่ะ ค่ะก่อนที่จะเข้าบทเรียนกันในวันนี้นะคะ คุณครูมีเพลงกฎของโคลงสี่สุภาพนะคะ มาฝากให้นักเรียนฟังได้รับชมรับฟังกันนะคะ ขับร้องและทำนองโดยคุณครูปุ้มนิชารีธราวัฒนชัยนะคะ เรียบเรียงดนตรีโดยนายติงลี่อ่อนศิลา ไปเชิญชมกันได้เลยค่ะ
โคลงสี่สุภาพนี้มีมาแต่อยุธยา ข้อบังคับนารู้กันชัดว่าเอกเจ็ดโทสี่บังคับคณะคำเอกคำโทนี้คำสัมผัสนอกชี้สัมผัสในดังไม้คำท้ายของบาทที่หนึ่งสัมผัสซึ่งคำที่ห้าบาทสองบาทที่สามจองสัมผัสรวมที่คำสุดท้ายคำท้ายของบาทที่สองยังจับจองเป็นคู่สัมผัส กับคำที่ห้าชัดของบาทที่สี่จงจำหนึ่งบทมีสี่บาทบาทหนึ่งมีสองวรรคใส หน้าห้าคำจำไว้หลังสองวรรคสุดท้ายสี่คำ โคลงบทหนึ่งนี้นานับได้ว่ามีสามสิบคำเพิ่มคำสร้อยอีกนำสามสิบสองสามสิบสี่จงจำรูปคำเอกเจ็ดที่นี้หากไม่มีใช้คำตายแทนได้ไม่มีคำตายให้ใช้คำเอกโทษนำรูปคำโทสี่ที่นี้หากไม่มีใช้โทโทษแทนกัน หากไม่มีนั้นคำปกติพลันใส่รูปโทแทน คำปกตินี้นะนำมาเป็นคำโทษมีสู้สู้หน้าหน้าเหล่านี้เรียกว่าคำเอกโทษ เพียงเพียงแลแล ช่วยช่วยเล่น เล่น คำเหล่านี้เป็น คำโทษโทษ โปรดอย่าได้ลืมกฎของโคลงสี่สุภาพโปรดอย่าได้ลืมกฎของโคลงสี่สุภาพ
ค่ะนักเรียนเรามาดูการอ่านออกเสียงบทร้อยกรองกันดีกว่านะคะก่อนอื่นนะคะเรามาดูหลักเกณฑ์ในการอ่านออกเสียงกันดีกว่านะคะข้อแรกเลยนะคะนักเรียนจะต้องศึกษาลักษณะบังคับของคำประพันธ์นะคะต่อมานักเรียนจะต้องอ่านให้ถูกต้องตามลักษณะบังคับของคำประพันธ์โคลงฉันกาบกรอนร่ายนะคะสามอ่านตามลักษณะบังคับสัมผัส สี่อ่านออกเสียงร้อยแก้วนะคะพยัญชนะคำควบกล้ำรอ ลอวอให้ชัดเจนนะคะข้อที่ห้าอ่านออกเสียงดังนะคะเวลาอ่านเนี่ยอ่านออกเสียงให้ดังนะคะผู้ฟังได้ยินทั่วถึงนะคะและสุดท้ายนะคะคือข้อหกคำที่รับสัมผัสกันต้องอ่านเน้นเสียงให้ชัดเจนนะคะ นี่คือหลักเกณฑ์ในการอ่านออกเสียงค่ะ ต่อมาเรามาดูข้อควรคำนึงในการอ่านออกเสียงบทร้อยกรองกันนะคะข้อที่หนึ่งก่อนอ่านทำนองเสนาะ ควรรักษาสุขภาพให้ดี สอง ตั้งสติให้มั่นคงไม่หวั่นไหวไม่ตื่นเต้นตกใจหรือประหม่า สาม ก่อนอ่านควรตรวจดูบทอ่านอย่างคร่าวๆ สี่ พิจารณาบทที่จะอ่านเพื่อตัดสินใจ และห้า หมั่นศึกษาและฝึกฝนการอ่านทำนองเสนาะจากผู้รู้เกี่ยวกับกลวิธีต่างๆนะคะ ค่ะเรามาดูการอ่านออกเสียงร้อยกลองนะคะ การอ่านออกเสียงร้อยกลองคือการอ่านออกเสียงงานเขียนร้อยกลองนะคะเพื่อสื่อเนื้อหาและอารมณ์ความรู้สึกด้วยทำนองนะคะด้วยท่วงทำนองที่ต่างกันนะคะวิธีการอ่านออกเสียงร้อยกลองจะมีอยู่สองชนิดนะคะคืออ่านปกติแล้วก็อ่านทำนองเสนาะนะคะ ค่ะเรามาดูการอ่านออกเสียงร้อยกลองนะคะของกลอนกาบโคลงนะคะลักษณะการอ่านของกลอนเช่นอ่านกลอนสุภาพนะคะกลอนบทละครกลอนเสภานะคะส่วนกาบนั้นเช่นกาบยานีสิบเอ็ดกาบฉบังสิบหกกาบสุรางคนางยี่สิบแปดส่วนโคลงนะคะคือโคลงสี่สุภาพนะคะที่คุณครูได้นำมาให้นักเรียนได้เรียนกันนะคะ ก็คือโคลงสี่สุภาพนะคะค่ะเรามาดูแนวทางการอ่านออกเสียงบทร้อยกรองกันบ้างนะคะอันดับแรกเลยนะคะเราจะต้องมาศึกษาลักษณะฉันทลักษณ์เพื่อการเว้นวรรคที่ถูกต้องนะคะต่อมาก็คือมาดูลีลาของเสียงเช่นการเอื้อนเสียงการหลบเสียงนะคะต่อมาก็มาดูสื่ออารมณ์ต่างๆนะคะให้ถูกต้องตามเจตนาของกวีนะคะ แล้วก็จะต้องรู้จักอ่านรวบคำนะคะเพื่อให้ตรงฉันทลักษณ์ และสุดท้ายก็คือจะต้องมีบุคลิกภาพที่ดีนะคะ อันนี้คือแนวทางในการอ่านออกเสียงบทร้อยกรองที่จะให้ถูกต้องและไพเราะนะคะ ค่ะวันนี้คุณครูก็มีตัวอย่างโคลงสี่สุภาพนะคะจากเรื่องนิราศนรินทร์มาให้นักเรียนดูนะคะเดี๋ยวเรามาดู การอ่านแบบออกเสียงร้อยแก้วกันก่อนนะคะ ค่ะการอ่านร้อยแก้วก็คือการอ่านแบบธรรมดานั่นเองนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะจากมามาลิ้วล้ำลำบาง บางยี่เรือราพรางพี่พร้อง เรือแผงช่วยพานางเมียงม่านมานา บางบ่อรับคำคล้องเคล้าน้ำตาคลอ นะคะถ้านักเรียนสังเกตนะคะเวลาอ่านออกเสียงนะคะเราจะต้องออกเสียงพยัญชนะรอเรือลอลิงให้ชัดเจนนะคะอย่างเช่นคำว่าลิ้วล้ำ นะคะ พี่พร้องนะคะ เมียงม่าน คำคล้องเห็นไหมคะ เสียงออกเสียงจะชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเรามาลองฝึกอ่านแบบร้อยกรองกันบ้างนะคะการอ่านร้อยกรองก็คือการอ่านแบบออกเสียงแบบทำนองเสนาะนั่นเองนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราก็มาอ่านไปพร้อมๆ เช่นเดียวกันนะคะอ่านไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ ค่ะพร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้วเราไปอ่านกันเลยค่ะ จากมา มาลิ้วลำลำบาง บางยี่เรือราพรางพี่พร้อง เรือแพงช่วยพานาง เมียงมาน มานา บางบ่อรับคำครอง เคล้าน้ำตาครอ เป็นยังไงกันบ้างคะพออ่านได้ไหมคะอ่าทีนี้มาดูคำสัมผัสกันบ้างนะคะอย่างเช่นนะคะคำว่าบางนะคะจะไปสัมผัสกับคำว่า พรางนะคะคำว่าบาง ใน บาทที่หนึ่งนะคะวรรคหลังของบาทที่หนึ่งนะคะไปสัมผัสกับคำสุดท้ายนะคะในบาทที่สองนะคะของวรรคหน้านะคะแล้วก็คำว่าพรางก็จะไปสัมผัสกับคำว่านางนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นลักษณะของสัมผัสสระเดียวกันคือสระอานะคะ และมีอีกคำหนึ่งคำว่าพร้องนะคะ พร้องสระอนะคะจะไปสัมผัสกับคำว่าคล้องนะคะซึ่งจะอยู่ในวรรคหน้าของคำสุดท้ายของบาทที่สี่นั่นเองค่ะ ค่ะคุณครูคิดว่านักเรียนคงจะ เข้าใจเกี่ยวกับการสัมผัสของโคลงสี่สุภาพกันนะคะ เอาละค่ะวันนี้คุณครูก็มีแบบฝึกทักษะนะคะมาให้นักเรียนได้ฝึกกันนะคะวันนี้คุณครูนำแบบฝึกทักษะเกี่ยวกับ โคลงสี่สุภาพนะคะให้นักเรียนมาดูว่าอะไรคือคำเอกและอะไรคือคำโทนะคะส่วนไหนของคำนะคะวันนี้คุณครูนำมาให้นักเรียนได้ฝึกกันถึงสี่ข้อด้วยกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูข้อแรกกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะต้องมาดูก่อนนะคะเอาละทีนี้มาดูข้อแรกกันเลยนะคะคำชี้แจงนะคะให้นักเรียนบอกคำเอก คำโท ตามแผนผังโคลงสี่สุภาพนะคะคุณครูคิดว่านักเรียนคงจะจำแผนผังโคลงสี่สุภาพกันได้นะคะ ค่ะ ข้อหนึ่งนี้ง่ายมากเลยนะคะเพิ่งผ่านไปเมื่อตะกี้นี่เองนะคะคุณครูคิดว่านักเรียนคงจะทำได้นะคะ เดี๋ยวเราอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะเราอ่านแบบร้อยแก้วก็แล้วกันนะคะ จากมามาลิ้วล้ำลำบาง บางยี่เรือราพางพี่พร้อง เรือแผงช่วยพานางเมียงม่านมานา บางบ่อรับคำคล้องคร่าวน้ำตาครองนะคะเป็นโคลงสี่สุภาพนะคะที่นำมาจากนิราศนรินทร์คำโคลงนั่นเองนะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนหา คำเอกแล้วก็คำโทกันนะคะ ค่ะตอนนี้ก็ให้นักเรียนลงมือทำได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็มาดูเฉลยคำตอบด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะทำได้เลยค่ะ เอาละค่ะคุณครูคิดว่านักเรียนคงจะทำกันเสร็จแล้วนะคะทีนี้เรามาดูเฉลยแบบฝึกทักษะกันเลยดีกว่านะคะเรามาดูคำเอกกันเลยนะคะอ่านะคะคำเอกคำเอกก็คือคำที่มีวรรณยุกต์เอกกำกับนั่นเองนะคะคำเอกในวรรคแรกเลยนะคะก็จะมีคำว่าลิ่ว นะคะ ลิ่วนะคะคำว่ายี่เห็นไหมคะคำว่าพี่ ช่วยนะคะคำว่าม่านคำว่าบ่อคำว่าคร่าวนักเรียนลองนับดูสิคะ มี ครบทั้งเจ็ดคำหรือไม่อ่าคำที่หนึ่งคำว่าลิ่วนะคะหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดเห็นไหมคะ คำเอกมีเจ็ดคำก็แสดงว่าครบนะคะทีนี้เรามาดูคำโทกันบ้างนะคะคำโทคำที่หนึ่งคือคำว่าหลำนะคะคำที่สองคือคำว่าพร้องนะคะอ่ะต่อมาคำที่สาม คล้องนะคะและสุดท้ายคือคำว่าน้ำเห็นไหมคะคำโทมีสี่คำ นะคะปกติแล้วเราก็ทราบอยู่ใช่ไหมคะว่าบทร้อยกรองโคลงสี่สุภาพนะคะจะมีตำแหน่งบังคับเอกเจ็ดโทสี่มีใครตอบได้ถูกหมดทุกข้อไหมคะ ค่ะ ข้อหนึ่งก็ผ่านไปแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อมาเราก็จะได้ไปดูข้อที่สองกันเลยนะคะ ค่ะ ข้อที่สองนะคะ คุณครูได้นำโคลงสี่สุภาพมาจาก โคลงสี่สุภาพจากเรื่องอาบอรุณนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาอ่าน ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ควรไทยรักแผ่นด้าวแดนทองไทยเอ่ย เป็นถิ่นไทยเคยครองเนิ่นแล้ว กระดูกกายเป็นกองตีต่อศึกนา อาริพ่ายเพราะไทยแกล้วแกร่งกล้ากลางสมร ลงมือทำกันได้เลยค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูเฉลยกันดีกว่านะคะ เฉลยนะคะคำเอกนะคะคำเอกก็คงคำเอกที่คุณครูเฉลยมาให้แล้วนะคะคำแรกก็คือมีคำว่าแผ่นนะคะถิ่น เนิน กาย ต่อ พ่าย แกร่งนะคะก็มีทั้งหมดเจ็ดคำนะคะส่วนคำโทนั้นมีคำว่าด้าวแล้ว แกล้ว กล้า เห็นไหมคะมีสี่คำ อ่าข้อที่สองใครถูกหมดบ้างไหมคะ ถ้าใครถูกหมดก็แสดงว่าเข้าใจเก่งมากเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูข้อต่อไปเลยนะคะค่ะเรามาดูข้อที่สามกันเลยดีกว่านะคะคุณครูอยากจะให้นักเรียนทำแบบฝึกทักษะเยอะๆนักเรียนก็จะได้เก่งและก็เข้าใจนะคะข้อที่สามนะคะ เป็นโคลงสี่สุภาพที่ครูได้นำมาจากเรื่องลิลิตพระลอนะคะเดี๋ยวเราอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะ พระเสด็จมาสู่ด้าวแดนใดพี่เอ่ย มาอยู่ในสวนใครใครรู้พระองค์ท่านเสด็จในสวนเปล่าเขานา พระเปลี่ยวเบามีผู้เพื่อนไทยเสด็จเดี่ยวนะคะลงมือทำได้เลยค่ะเอาละค่ะเรามาดูเฉลยข้อสามกันดีกว่านะคะ ข้อสามนะคะคำเอกก็มีคำว่าสู่ อยู่ใคร ท่าน เปล่า เปลี่ยวเพื่อนเห็นไหมคะ ครบเจ็ดคำนะคะส่วนคำโทนั้นมีคำว่าด้าวรู้ผู้ไทยอ้าวข้อนี้มีใครถูกบ้างไหมคะ คุณครูคิดว่าน่าจะมีคนถูกเพิ่มขึ้นนะคะคงจะเข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะคะ ค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าข้อสุดท้ายครูจะนำโคลงจากเรื่องใดมานะคะไปดูกันเลยค่ะค่ะ เรามาดูแบบฝึกทักษะข้อสุดท้ายกันดีกว่านะคะซึ่งวันนี้คุณครูเอาโคลงสี่สุภาพนะคะเป็นโคลงแม่บทนะคะจากเรื่องลิลิตพระลอนะคะมาให้นักเรียนได้ทำกันนะคะเดี๋ยวเราลองอ่านโจทย์กันก่อนดีกว่านะคะ เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ่ย เสียงย่อมยอยศใครทั่วล่า สองเขือพี่หลับไหล ลืมตื่น หรือพี่ สองพี่คิดเองอ้าอย่าได้ถามเผื่อ นักเรียนลองทำไปเลยค่ะ นะคะตอนนี้คุณครูให้นักเรียนทำเลยนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะได้มาเฉลยกันนะคะ ลงมือทำได้เลยค่ะค่ะเรามาดูเฉลยแบบฝึกทักษะข้อสุดท้ายกันดีกว่านะคะคุณครูคิดว่าเรามาลองฝึกอ่านออกเสียง บทร้อยกรองแบบทำนองเสนาะกันดีกว่านะคะค่ะเดี๋ยวเรามาฝึกอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ค่ะถ้าพร้อมแล้วอ่านกันเลยนะคะ เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใด พี่เอ๋ย เสียงย่อมยอยศใครทั่วลา สองเขือพี่หลับไหล ลืมตื่น หรือพี่ สองพี่คิดเองอาอย่าได้ถามเพื่อ เป็นยังไงกันบ้างคะพอร้องได้ไหมคะทีนี้เรามาดูเฉลยกันดีกว่านะคะเฉลยนะคะคำเอกก็จะมีเจ็ดคำส่วนคำโทก็จะมีสี่คำนะคะคำเอกคือคำว่าเล่า ย่อมทั่ว พี่ ตื่นพี่ อย่า อ้าง ล่า อ้า ได้ เป็นยังไงกันบ้างคะเราเรียนมาจนถึงตอนสุดท้ายนะคะของโคลงสี่สุภาพนะคะครูคิดว่าโคลงสี่สุภาพหรือการแต่งบทร้อยกรองโคลงสี่สุภาพที่เราเรียนกันทั้งหมดสามชั่วโมงนะคะนักเรียนก็คงจะเข้าใจและก็ได้นำความรู้ไปเรียนนะคะไปเรียนต่อได้นะคะถ้า คิดว่านะคะคงจะ เข้าใจเพิ่มมากขึ้นถ้านักเรียนได้ไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบการแต่งบทร้อยกรองโคลงสี่สุภาพเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ